สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ranger รุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ใส่จับคู่กับเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับคันนี้ต้องบอกว่าออปชั่นเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับแล้วราคาเพียง หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทเองเดี๋ยวไปดูว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ รถรุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็น rare item มากๆเลยนะครับเพราะตอนนี้ Ford เลิกผลิตไปแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าที่บอยนะยังมีอยู่นะครับจะเหลือแค่สีบรอนซ์สีนี้เลยเท่านั้นนะครับเหลือไม่กี่คันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะรีบทักเข้ามาหาบอยเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านบนฝากระโปรงนะครับคันนี้นะครับบอยใส่อะคริลิกนะครับคำว่า Ranger สีดำด้านแบบนี้นะพร้อมกับตัวเนี่ยต้องบอกว่าตัวกระจังหน้าชุดหน้าเนี่ยทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเป็นกระจังหน้า กับชุดของกันชนหน้าเนี่ยเป็นทรงเดียวกับ Raptor นะครับทำสีดำด้านแบบนี้นะครับนี่ทำสีดำด้านนะพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับสีเหลืองแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถ request ได้นะว่าอยากได้ไฟเป็นสีขาวหรือสีเหลืองนะคันนี้เลือกเป็นสีเหลืองนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถของเรานะ ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกันชนหน้าทรง Raptor นะครับให้เหมือนกับ ทรง Raptor เลยนะครับทั้งกระจังหน้าและกันชนหน้านะครับรุ่นสปอร์ตเป็นแพ็กเกจเนี่ย ลูกค้าจะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดด้านหน้าด้วยนะครับตัวกันชนเนี่ยทำสีเดียวตัวรถด้านบนนะครับตรงกลางนะครับทำสีดำด้านนะครับและด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัวรถนะครับก็จะมี ในส่วนของ กล้องรอบคันนะครับสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับกล้องอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะ โอเค มาดูไฟหน้ากันนิดนึงนะครับไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟวิ่งวันนะครับเป็น แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะครับคันนี้ติดในส่วนของข้อไฟหน้าให้นะครับไฟหน้าจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับพร้อมกับระบบเปิดไฟสูงอัจฉริยะให้กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับรุ่นที่มีแพ็กเกจนะครับ ไฟตัดหมอกครับเป็น แอล อี ดี นะไฟตัดหมอกของ Ford นะครับต้องบอกว่าถ้าลูกค้านะครับเปิดไฟหน้านะแล้วเลี้ยวพวงมาลัยซ้ายหรือขวานะครับไฟตัดหมอกฝั่งนั้นจะติดถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับไฟตัดหมอกจะติดคู่นะดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับหรือลูกค้าไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมไฟตัดหมอกข้างเดียวในเวลาขณะเลี้ยวนะครับหรือว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วไฟตัดหมอกติดนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของรถยนต์ Ford นะ มาในส่วนของด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับขนาดหกนิ้วสีดำนะครับแบบนี้นะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็คันนี้นะครับทำการเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่นะครับปกติเนี่ยต้องบอกว่าล้อแม็กเนี่ยจะเป็นขอบสิบแปดนะครับคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับใส่คู่กับยางโตโยไทนะครับซีรีส์ยางที่สองหกห้า ขอโทษทีครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นขอบสิบแปดครับที่แรกคุยกันไว้ว่าขอบยี่สิบเนาะคราวนี้หลังตอนหลังมาลูกค้าเปลี่ยนเป็นขอบสิบแปดนะครับซีรีส์ยางอยู่ที่สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปดนะครับเป็นยางโตโยไทนะยาง เอ ที นะครับใส่คู่กับแม็ก A Vampire นะ นี่แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับต้องบอกว่า ตัวรถเนี่ยพอเปลี่ยนแม็กใส่ชุดแต่งเนี่ยจะหล่อเท่มากๆเลยนะครับแต่บอยให้ดูมุมกว้างแบบนี้นะนี่ อ่าสวยมากๆนะครับมาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับตัวกระจกมองข้างเนี่ยต้องบอกว่าอ่าจะเป็นสีเทานะครับสีเทาแล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวที่มีแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีกล้องด้านข้างด้วยแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวรถเนี่ย อ่าจะบอกว่า อ่าจะมีไฟนะครับไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถด้วยนะเหมือนกับตัวท็อปเลยนะ ส่วนอ่าตัวของ ไอกระจกมองข้างนะครับจะมี ตัวเตือนรถในจุดบอดนะแบบนี้นะครับนี่แบบนี้อ่า ต้องบอกว่าออปชันเนี่ย จัดเต็มเหมือนท็อปมากๆเลยนะครับ กันศาสตร์นะครับติดตั้งเพิ่มนะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับความเข้มนะครับลูกค้าเลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับแล้วก็ในส่วนของเบ้ากรอยมือเปิดนะครับวันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มนะครับเพราะปกติเราจะใช้เนี่ยเวลาเราสอดมือหรือว่า เปิดประตูรถเนี่ยเล็บนะครับก็จะไปขูดในส่วนของช่องข้างในนะครับตัว มือเปิดนะครับจะมี keyless นะครับตรงนี้จะมี keyless ด้วยนะอ่า บันไดข้างนะครับบันไดข้างต้องบอกว่า ตัวบันไดเนี่ยจะเป็นบันไดขนาดใหญ่นะครับกันลื่นนะนะครับ ด้านในนิดนึงนะด้านในนะครับตัวรถนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง อ่าแล้วก็กุญแจจะได้ push start นะครับตอนนี้ติดตั้งในส่วนของที่วางแก้วเพิ่มเติมนะครับที่ติดตั้งที่วางแก้วเพิ่มเติมนะแบบนี้นะครับปกติจะไม่มีนะรุ่นสปอร์ตนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับที่ไปบอกไปแล้วก็จะมีตัวปรับระดับของไฟด้วยนะครับ ตัว พวงมาลัยนะครับจะมี cruise control แบบรักษาระยะห่างนะครับตัวนี้อ่ามี stop and go ด้วยนะแล้วก็หน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับ นะอ่าหน้าจอเนี่ยก็จะบอกสัญลักษณ์ต่างๆนะครับของรถนะคันนี้นะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะแต่นี้บอยยังไม่ได้ตั้งนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะด้านบนนะครับก็จะมีกระจกมองหลังตัดแสงนะครับพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับติดตั้งด้านบนเลยนะครับอันนี้ก็สามารถเดินกล้องแล้วก็ไม่ต้องเดินสายไกลด้วยนะครับหน้าจอตรงกลางนะครับขนาดใหญ่นะปกติจะเป็นสิบนิ้วนะอันนี้จะเป็นสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็ จะ ปรับอุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวาได้นะครับ แยกกันเลยนะครับเป็นอุณหภูมิเหมือนแอร์บ้านเลยนะแล้วก็มีสามารถเชื่อมต่อ Google เอ่อ Android นะครับ Android Auto Apple CarPlay นะครับได้ด้วยนะครับมีช่องเสียบ Wireless Charge นะครับช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed อย่างที่แจ้งไปนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับคันนี้รุ่นนี้จะได้เบรกมือไฟฟ้านะโหมดขับขี่ได้ถึงสี่โหมดนะครับแอร์ตอนหลังก็มีให้นะครับโหเรียกว่าออปชันเนี่ยครบๆเลยนะครับมีระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับระบบตรวจจับคนในถนนนะครับระบบเบรกอัตโนมัตินะมีให้เลยนะครับแล้วก็ ด้านหลังคันนี้ติดตั้งในส่วนของ roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ เพิ่มเติมให้นะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวทีตรงล้อหลังนะครับล้อหลังเนี่ยจะได้ในส่วนของดิสเบรกสี่ล้อนะและโช้คอัพเป็นแบบ monotube ด้วยนะครับ มีที่เสียบเอ่อที่ที่เหยียบท้ายกระบะนะครับ ซ้ายขวานะครับ ด้านท้ายติดตั้งในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับ สีดำนี้ให้นะครับ นี่แล้วก็ ตัวด้านท้ายนะครับคันนี้ก็ติดสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะครับ สีดำแบบนี้นะ แล้วก็กล้องมองหลังจะเป็นติดมาจากโรงงานเนี่ยจะฝังใต้โลโก้นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดทั้งหน้าทั้งหลังนะสำหรับรุ่นที่มีแพ็กเกจนะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้คุ้มมากๆเลยนะครับ แล้วก็บอยขายดีมากๆเลยนะครับก็ถ้าลูกค้าหรือเพื่อนๆที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ราคาเพียงหนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พันบาทนะครับต้องบอกว่ารถจะเหลือสีบรอนซ์ก็คือสีนี้เลยนะต้องบอกว่าบรอนซ์ไม่ใช่บรอนซ์จ๋านะเป็นบรอนซ์แบบเทาๆนิดๆนะครับแบบสวยงามพอเราใส่ชุดแต่งเนี่ยตัดกับสีดำได้เนี่ยโอ้โหมันแบบ มันหล่อมากครับเพื่อนๆ ถ้า ลูกค้าหรือเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้นะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ